6 อาหารโซเดียมกินเยอะอันตรายไตของเรา โซเดียมครับที่ซ่อนอยู่ในอาหารใกล้ตัวที่กินกันบ่อยๆครับ การหลีกเลี่ยงการได้รับปริมาณโซเดียม เกินความจำเป็นต่อร่างกายที่เรารับมากเกินไป อย่าปล่อยให้ความเค็มครับถูกเติมจนเต็มไตของเราครับผมสวัสดีครับ ผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ ฟังคลิปนี้จนจบครับ คุณจะรู้ว่า6อาหารโซเดียมกินเยอะอันตรายไตของเราครับ ก่อนอื่นครับก็ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักรวมถึงการดูแลสุขภาพกันนะครับ ทุกๆคนทั้งทางเฟซทาง YouTube รวมถึงทาง TikTok ด้วยครับผม ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับผม ทำไมต้องเลิกกินเค็ม เวลาครับที่เลือดของเราครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรา น้ำเกลือครับก็จะเป็นครับตัวพาเม็ดเลือดลำเลียงครับไปตามหลอดเลือดของเรา ซึ่งถ้าปริมาณครับของเหลวหรือว่าน้ำเกลือเยอะก็จะทำให้ครับแรงดันในหลอดเลือดของเราสูง หรือที่เรียกกันว่าความดันโลหิตสูงนั่นเองครับ พอแรงดันสูงหลอดเลือดครับซึ่งเปรียบเหมือนท่อน้ำครับก็จะต้อง คอยรับแรงดันครับ พอรับแรงดันแบบนี้ไปนานๆครับ หลอดเลือดก็จะเสื่อม หรือสูญเสียความยืดหยุ่นได้นั่นเองนะครับผม 1ครับเครื่องปรุงรสครับ ก็เริ่มจากเครื่องปรุงรสที่ให้ความเค็มต่างๆ ที่เราเติมเพื่อให้ได้รสชาติให้อาหารอร่อยครับ รสชาติเข้มข้น ล้วนแล้วครับมีปริมาณของความเค็มและโซเดียมที่แฝงอยู่ ยิ่งเรากินทุกวันครับ มันก็จะไปสะสมอยู่ในร่างกายของเราครับ ได้แก่น้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรมเต้าเจี้ยว ซอสพริก ซอสเปรี้ยว ซอสมะเขือเทศ รวมถึงซีอิ๊วหวานซอสเกาหลีครับผมรวมถึงพวกซุปก้อน ซุปผง ผงปรุงรสเนยเค็มเนยเทียมเค็ม แล้วก็รวมถึงชีสอีกด้วยนะครับผม 2 อาหารกระป๋องครับมีโซเดียมที่สูงเหมือนกันครับผมเป็นอาหารที่รสเค็มจัด เราควรต้องระมัดระวังในการกินครับ คิดว่ามันจะไม่เค็มมากหรอก รสชาติครับแค่เข้มข้นผสมกับความหวาน เป็นรสชาติที่อร่อยลงตัวครับ และพวกอาหารกระป๋องยังใส่เกลือ และโซเดียมรวมถึงสารกันบูดที่เยอะมากครับ เพื่อถนอมอาหารให้อยู่ได้เป็นเวลานานเอง ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องปลาทูน่าในน้ำเกลือ พวกหอยลายกระป๋องรวมถึงอาหารปรุงสำเร็จรูปครับผม โดยนะครับปลากระป๋องครับ100 กรัมมีโซเดียมถึง 3,000 มิลลิกรัมเลยนะครับทุกคน ยิ่งเราปรุงเพิ่มอีกก็เพิ่มโซเดียมมากยิ่งขึ้นนะครับทุกๆคน 3 ครับขนมขบเคี้ยวครับ เช่นมันฝรั่งทอดสาหร่ายทอดพวกขนมข้าวโพดอบกรอบป๊อปคอร์นเฟรนช์ฟรายและก็ไก่ชุบแป้งทอดครับ พวกนี้ครับมีปริมาณไขมันและโซเดียมที่สูงครับที่เราควรครับต้องระมัดระวังในการเลือกซื้อมากินนะครับของกินเล่นพวกนี้ครับล้วนแล้วครับมีส่วนผสมของโซเดียมและความเข้ม ข้นของความเค็มครับยิ่งกินยิ่งอร่อยกินแล้วก็หยุดไม่ได้ครับโดยมันฝรั่งครับแผ่น100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ที่500 มิลลิกรัมถ้าให้ดีครับควรเปลี่ยนมากินเป็นผลไม้จะดีกว่านะครับทุกๆคน 4 ครับอาหารกึ่งสำเร็จรูปครับที่ทุกบ้านจะมีติดไว้เพราะว่ากินง่ายสะดวกรวดเร็วว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งแบบซองแบบถ้วยรวมถึงครับพวกซุปซองต่างๆโจ๊กซองโจ๊กกระป๋องต่างๆผงปรุงรสแบบก้อนอาหารเหล่านี้ครับมีโซเดียมที่สูงโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ที่ 2,480 มิลลิกรัมครับโจ๊ก1ซองก็มีปริมาณของโซเดียมอยู่ 370 690 มิลลิกรัมครับผงปรุงรส1ช้อนชาก็มีโซเดียมอยู่ที่ 815 มิลลิกรัมซุปก้อนครับ10 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ 1,760 มิลลิกรัมนั่นเอง 5 อาหารแปรรูปครับอาหารทุกอย่างมีโซเดียมตามธรรมชาติอยู่แล้วครับซึ่งหากผ่านการเติมเกลือเพื่อแปรรูปหรือถนอมอาหารก็จะทำให้ปริมาณของโซเดียม ในอาหารเพิ่มสูงขึ้นครับโซเดียมครับถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์ทั้งเป็นสารปรุงแต่งรสยืดอายุการเก็บรักษาครับทำให้นะครับเก็บไว้ได้นานขึ้นครับเขาก็จะใส่พวกผงฟูผงกันบูดผงชูรส ก็เช่นพวกไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียงหมูหยองหมูยอหมูแผ่นครับเนื้อแห้งปรุงรสเนื้อทุบหมูทุบปลาเส้นปรุงรสครับแหนมครับแหนม100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ที่990 มิลลิกรัมเนื้อแดดเดียว100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ 1,514 มิลลิกรัมครับปลาสลิดทอด100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ 1,694 มิลลิกรัมครับหมูแผ่น100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ 1,592 มิลลิกรัมกุนเชียง100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ที่ 1,303 มิลลิกรัมครับไส้กรอก100 กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ที่ 680 มิลลิกรัมครับก็ควรพยายามลดอาหารพวกเหล่านี้กันนะครับผม 6 อาหารตากแห้งครับรวมถึงของหมักดองอาหารที่ผ่านการถนอมอาหารโดยการหมักดองแช่อิ่มตากแห้งเพื่อให้อาหารเหล่านั้นครับเก็บไว้นานยืดอายุได้นานทำให้อาหารมีรสและกลิ่นดีขึ้นครับทำให้อาหาร มีสีมีกลิ่นและรสต่างออกไปครับก็คือผ่านการหมักด้วยเกลือเบกกิ้งโซดาครับเช่นไข่เค็มกะปิกุ้งแห้งปลาแห้งปลาเค็มรวมถึงเต้าหู้ยี้เต้าเจี้ยวครับผักดองเปรี้ยวหอยดองไส้กรอกอีสานปลาร้าปลาจ่อมไข่เค็ม1ฟองครับก็จะมีโซเดียมอยู่ที่480มิลลิกรัมครับผักกาดดอง100กรัมก็จะมีโซเดียมอยู่ที่ 1,404 มิลลิกรัมครับกุ้งแห้งแบบมีเปลือก100กรัมก็มีโซเดียมถึงตั้ง 3,240 มิลลิกรัมครับวิธีง่ายๆครับในการปรับเปลี่ยนในการกินเค็มครับ ลดโซเดียมให้น้อยลงครับ 1 หลีกเลี่ยงผงชูรสและผงปรุงรสเพราะว่าถึงแม้จะมีปริมาณโซเดียมน้อยกว่าเกลือ แต่ผงชูรสครับไม่มีรสชาติเค็มเหมือนเกลือจึงทำให้คนปรุงอาหารใส่ลงไปที่เยอะครับเพราะว่าทำให้อาหารอร่อยก็ทำให้เราได้ครับรับประทานโซเดียมที่เพิ่มขึ้นไปครับถ้าจะให้ได้สุขภาพที่ดีควรไม่ใส่หรือทำอาหารกินเองจะดีมากๆครับ 2ครับลดความจัดจ้านของรสชาติอาหารเพราะว่าอาหารยิ่งมีรสจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดหวานจัดครับยิ่งต้องใส่เครื่องปรุงรสเค็มและผงชูรสที่มากขึ้นครับเพื่อให้อาหารอร่อยครับ 3ครับไม่ควรกินน้ำซุปหรือกินให้น้อยลงครับเพราะว่าน้ำซุปก็มีปริมาณโซเดียมที่สูงมากจากเครื่องปรุงรสหรือซุปก้อนต่างๆครับ 4ครับสังเกตปริมาณของโซเดียมจากฉลากโภชนาการเพราะว่าการรู้จักสังเกตฉลากครับนอกจากทำให้เรารู้ว่าได้รับพลังงานจากอาหารมากน้อยเพียงใดนั่นเองครับผมก็ยังบอกถึงปริมาณโซเดียมที่เราได้รับอีกด้วยครับ 5 ครับใช้เกลือแทนน้ำปลาครับรวมถึงซอสต่างๆอย่าวางใจครับปลอดโซเดียมเพราะว่าเกลือทดแทนครับก็ยังมีโซเดียมอยู่ในประมาณครึ่งหนึ่งครับให้ใส่แต่พอประมาณกันนะครับผมทุกคน เราควรหันมาทำกับข้าวกินกันเองจะดีที่สุดครับแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวก ก็ควรจะเลือกร้านครับแล้วก็ชับคนทำว่าไม่ใส่ชูรสไม่เค็มเพราะว่าส่วนตัวผมก็ออกไปทานอาหารข้างนอกก็พยายามจะบอกว่าไม่ใส่ชูรสไม่ต้องเค็มเยอะไม่ต้องปรุงอะไรก็ได้ครับเพราะว่าจะช่วยลดโซเดียมลงไปได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีและมาพบกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ใครที่มาสุขภาพครับพิมพ์ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับเพื่อนทุกคนครับผม แล้วใครนะครับผมที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่รู้จะดูแลสุขภาพแบบไหนครับผมขอแนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ที่มีสูตรถึง100สูตรกันเลยครับมีสูตรป้องกันมะเร็งความดันเบาหวานโรคหัวใจบำรุงเลือดดูแลสายตาและดูแลทุกส่วนของร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยการปั่นน้ำผักผลไม้ครับรวมถึงดูแลผิวพรรณครับก็ยังมีสูตรลดความอ้วนสูตรต่างๆครับที่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปั่นน้ำผักผลไม้ครับจนสามารถเอาไปปั่นดื่มได้แบบง่ายๆครับดูแลภายในแล้วครับเมื่อภายในดีแล้วครับภายนอกก็ต้องดูแลเช่นกันครับก็คือผิวพรรณของเรายิ่งเราอายุมากเท่าไหร่ครับความเหี่ยวย่นก็จะเริ่มมาครับเราจึงจำเป็นต้องดูแลด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวของเราครับผมขอแนะนำครับชุดหน้าใส มีมาทั้งสบู่และครีมครับสบู่จะเป็นสูตรลดฝ้าหน้าเด้งส่วนครีมก็จะเป็นปรับสภาพผิวให้ใสครับใครเป็นฝ้าก็ใช้ชุดนี้ได้ครับที่ผมใช้ตอนที่หน้าโดนไฟครับผมก็ใช้ชุดนี้ดูแลผิวพรรณทำให้หน้าของผมหายด้วยการใช้ชุดหน้าใสนี้ครับปลอดภัยได้เลยครับรวมถึงการปั่นน้ำผักผลไม้ทั้งภายในดีภายนอกดีครับถ้าเกิดใครสนใจครับก็กดสั่งได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน